ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐนะครับได้โพสต์ผ่าน Truth Social นะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ได้อ่านใน Twitter ว่าเซเลนสกี้เนี่ยเป็นผู้นำเผด็จการนะฮะเป็น dictator ซึ่งไม่ยอมปล่อยให้มีการเลือกตั้งในระยะเวลาซึ่งมีสงคราม โดยที่ทรัมป์ได้ใช้คำอธิบายว่าเซเลนสกี้นั้นเป็นผู้นำเผด็จการซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเซเลนสกี้ควรที่จะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วหรือจะไม่มีประเทศเหลืออยู่ท่าทีของทรัมป์เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนเองเนี่ยได้กล่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าผู้นำสหรัฐกำลังหลงเชื่อกับข้อมูลเท็จที่รัสเซียนั้นได้สร้างขึ้นจากกรณีที่ทรัมป์วิจารณ์ผู้นำยูเครนในการคัดค้านการหารือสงครามยูเครนที่เกิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐและรัสเซียที่มีการหารือกันที่นครริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะฮะ โดยที่เซเลนสกี้ เขากล่าวหาว่าทรัมป์เนี่ยอยู่ในโลกซึ่งเป็นเหยื่อของการรับฟังข้อมูลเท็จทั้งนั้นซึ่งเป็นโฆษณาชวนเชื่อของ
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні в Україні були доповіді військових про фронт, про Курську операцію.
รัฐบาลรัสเซียเอาจริงแล้วถ้าย้อนกลับไปใน
Наші хлопці тримають позиції
ช่วงสงครามปี
і завдяки цьому зберігаються позиції нашої держави.
2022 ใน รอบนั้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยรัสเซียเป็นฝ่ายเริ่มต้นบุก
Сьогодні багато роботи було
เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่ทรัมป์ใช้วาทกรรมเหมือนกับว่าสงครามในรอบนี้เป็นความผิดของเซเลนสกี้นั้นก็อาจจะไม่ตรงตามข้อเท็จจริงอย่างไรก็ดีที่ทรัมป์ได้โพสต์เนี่ยมันก็มีเนื้อหาซึ่งพยายามที่จะกล่าวอ้างว่าจริงๆแล้วเซเลนสกี้เองเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยไม่ยอมยุติสงครามเพราะว่าต้องการรับงบประมาณการช่วยเหลือจากทั้งยุโรปและก็สหรัฐโดยที่สหรัฐอเมริกานั้นได้เทเงินแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปในสงครามในยูเครนอย่างต่อเนื่องในแบบที่ไม่คุ้มค่าเลยถ้าฟังจากวาทกรรมของทรัมป์ก็สวดเซเลนสกี้นะฮะในโพสต์ใน
і
Truth Social แบบยาวเหมือนกันนะแต่เอาจริงๆแล้วมันก็เป็นเทศนาเซเลนสกี้ในแบบที่เซเลนสกี้ก็คงจะไปแก้ไขอะไรตามที่ทรัมป์เทศนาไม่ได้เพราะว่าถ้าจะให้ออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีในยามซึ่งประเทศถูกบุกโดยรัสเซียเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นการเปลี่ยนแม่ทัพนะฮะในขณะที่มีศึกอยู่หรือเปลี่ยนม้ากลางศึกซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาไม่ทำกัน ก็มีนักประวัติศาสตร์หลายคนชั้นนำฝั่งอนุรักษ์นิยมอย่างเช่นนาวเฟอร์เกอร์สันหรือนักข่าวชาวออสเตรเลียซึ่งมาอยู่ฝั่ง conservative แต่ว่าเป็นคนซึ่งยังมีสติอยู่และนั่นก็คือแคลร์เลมอนซึ่งเป็นผู้บริหารของ Quillette.com เนี่ยเธอก็ได้แสดงความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียว่า เอาจริงแล้วการที่มีการกล่าวหาเซเลนสกี้ว่าเป็นเผด็จการเนี่ยมันเป็น playbook ของรัสเซียแล้วก็มันไม่จำเป็นที่ทรัมป์จะต้องไป belittle หรือไปดูถูกเซเลนสกี้เช่นนั้นเขาจะว่าเฟอร์กูสันก็ได้โพสต์นะฮะในแบบที่แชร์ความคิดเห็นของผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมคนใหม่ของอังกฤษนะฮะเขาได้โพสต์ใน Twitter ว่าถึงแม้ว่าเซเลนสกี้ได้ยืดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งของตนเองออกไปก็ตามเนี่ยการที่ประเทศซึ่งอยู่ในยามสงครามโดนบุกเนี่ยไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องปกติซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ปกติการที่เซเลนสกี้ไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งณเวลานี้แต่ทรัมป์ดันไปหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาหาเรื่องวิจารณ์เซเลนสกี้ซึ่งมันเหมือนกับต้องการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้าทางสิ่งที่ปูตินต้องการ คือผมมองง่ายๆไม่มีอะไรมาก คือทรัมป์ตั้งใจทำในสิ่งที่ปูตินต้องการ เพื่อให้ปูตินยุติการบุกยุติการสู้รบ แล้วก็ถอนกำลังออกจากยูเครน ซึ่งการตามใจฝ่ายซึ่งบุกรุกเข้ามาในอีกประเทศหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ในสิ่งที่ต้องการก็ได้นะฮะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ คือแท็กติกในการยุติสงครามเช่นนี้ โดยที่ถ้าไม่ได้ไปมองว่าทำไมทรัมป์ต้องเอื้อปูตินเนี่ยถ้าไม่ได้ไปพยายามควานหาประเด็นเรื่องผลประโยชน์ที่ทรัมป์อยากได้เนี่ยจากทรัพยากรซึ่งอยู่ใต้แผ่นดินของประเทศยูเครน ซึ่งเซเลนสกี้ก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ข้อมูลว่าทรัมป์สามารถได้ประทานบัตร ซึ่งเอาไว้ใช้ในการขุดทำเหมืองแร่ rare earth elements แบบที่จีนไปทำที่หลายประเทศในทวีปแอฟริกาอะไรเงี้ย ข้อมูลเช่นนั้นมันก็เป็นข้อมูลซึ่งค่อนข้างเท็จ แล้วก็มาในโลกแห่งข่าวปลอมพอสมควรเซเลนสกี้ก็บอกว่าเฮ้ยทรัมป์ไปได้ยินวาทกรรมต่างๆ เหล่านี้มาจากที่ไหน การที่จะให้บริษัทเอกชนของอเมริกันเข้ามาขุดเจาะ rare earth minerals เอาไปใช้ในการส่งออกเพื่อกอบโกยรายได้เนี่ยมันเป็นมุมมองซึ่งเหมือนกับว่าได้รับการป้อนมาจาก misinformation หรือ disinformation ของฝั่งเครมลินเพราะฉะนั้นเซเลนสกี้ก็พยายามเตือนทรัมป์ว่าฟังข้อมูลเนี่ยก็ต้องกรองข้อมูลออกก่อนว่าเรื่องใดจริงเป็นเรื่อง แล้วก็เป็นเรื่องซึ่งทำได้ แล้วก็เรื่องใดเป็นความเท็จ ไอ้เรื่องที่จู่ๆอเมริกาจะมีโอกาสเข้ามาขุดเจาะเอา rare earth minerals ไปขายอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เป็นเงินมหาศาลในแต่ละปีว่ายูเครนมีสิ่งนี้เนี่ยเซเลนสกี้ก็พยายามที่จะเตือนว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วในขณะเดียวกันเซเลนสกี้ก็บอกได้ว่า ผมไม่พร้อมที่จะขายประเทศชาติผม ผมไม่ได้ต้องการที่จะขายประเทศชาติผมทำไมคุณมาใช้วาทกรรมเช่นนั้น เพราะฉะนั้นในรอบนี้ผมคิดว่าเซเลนสกี้เนี่ยออกมาโต้แย้งทรัมป์ในขณะที่ทรัมป์ส่งตัวแทนไปคุยในรอบนี้แล้วที่เซเลนสกี้ไม่พอใจเนี่ยก็เป็นความไม่พอใจที่มีเหตุมีผล เพราะว่ามันข้ามหัวเหลือเกิน แต่ว่าในขณะเดียวกันการที่พอเซเลนสกี้เนี่ยเขาใช้จังหวะในการกล่าวหาว่าทรัมป์ได้ disinformation เยอะเนี่ยทรัมป์ก็มีสิทธิ์ในการสวนกลับพอทรัมป์สวนกลับมันแรงกว่า มันก็เลยเป็นข่าวใหญ่เช้านี้ คนก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมทรัมป์ไม่พอใจเซเลนสกี้อะไรขึ้นมาต้องไปด่าทอเขาขนาดนั้น ก็บังเอิญเมื่อวันซืนเซเลนสกี้ด่ามาก่อน แต่ว่าการที่เซเลนสกี้ด่าเขาก็มีสิทธิ์เพราะว่าทรัมป์ส่งตัวแทนไปพูดคุยกับรัสเซียโดยที่ไม่เห็นหัวเขาเลย ไม่เห็นหัวอกเขาแล้วก็ไม่เห็นหัวชาวยูเครน เพราะฉะนั้นก็นี่คือความสนุกสนานของการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการเจรจาสงครามในรอบนี้ ซึ่งเผลอๆอาจจะไม่ได้บรรลุเป้าหมายอะไรเลยก็ได้นะฮะแต่ก็อาจจะบรรลุก็ได้เดี๋ยวรอดู คราวนี้ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนนะครับซึ่งมีชื่อว่าอันดรีไซบีฮาเนี่ยเป็น counterpart ของลาฟรอฟเนี่ยโพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าไม่มีใครสามารถบีบบังคับให้ประเทศของเราต้องยอมแพ้ได้ และเราจะปกป้องสิทธิ์ในการดำรงอยู่ของเรานะฮะอันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนบอก วาระการดำรงตำแหน่ง 5 ปีของเซเลนสกี้ควรสิ้นสุดลงในปี 2024 แต่การเลือกตั้งประธานาธิบดีและสมาชิกสภายูเครนไม่สามารถเกิดขึ้นได้ภายใต้กฎอัยการศึก ซึ่งยูเครนยังบังคับใช้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2022 เซเลนสกี้กล่าวหลังการพบหารือกับผู้ช่วยประธานาธิบดีและผู้แทนพิเศษประจำยูเครนและรัสเซีย และนั่นก็คือพลตรีคีธเคลล็อกนะฮะของสหรัฐที่กรุงเคียฟนะฮะได้มีโอกาสพบปะกัน ต้องการให้ทีมงานทรัมป์รับทราบว่าความจริงที่มากกว่านี้เกี่ยวกับยูเครน ว่าถ้อยความที่ทรัมป์บอกว่าความนิยมในเซเลนสกี้เหลือแค่ 4%คือข้อมูลเท็จของรัสเซีย และว่าความพยายามที่จะหาคนมาแทนที่เขานั้นจะล้มเหลว การสำรวจความคิดเห็นจาก Kiev International Institute of Sociology เนี่ยซึ่งน่าจะเป็นสถาบันด้านสังคมศึกษาเนี่ยนะฮะที่เคียฟเนี่ยเซเลนสกี้นั้นได้รับความไว้วางใจจากประชาชนถึง 57% คีธ เคลล็อกเขากล่าวกับผู้สื่อข่าวที่กรุงเคียฟว่าตนมาเยือนยูเครนเพื่อรับฟังข้อกังวลของผู้นำยูเครนและนำกลับไปหารือกับประธานาธิบดีทรัมป์เจรจาสันติภาพยูเครนที่ไม่มียูเครนในรอบนี้คีธ เคลล็อกเขาบอกระหว่างการพบปะหารือกับผู้นำของยุโรปในวันอังคารนะครับเขาก็บอกเรื่องเหตุผลนะแล้วก็ว่ามีการคาดหวังอะไรกันบ้าง ส่วนผู้นำยูเครนตอนนี้ยังไม่ไปซาอุดิอาระเบียนะครับเลื่อนนัดที่จะมีการเดินทางไปซาอุดิอาระเบียออกไปจนถึง 10 มีนาคม ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเซเลนสกี้ยังมีแผนการซึ่งจะไปที่ซาอุดิอาระเบียอยู่ แต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ในการประชุมสุดยอดทรัมป์และปูตินซึ่งน่าจะมีขึ้นในเดือนนี้หรือไม่ก็เดือนหน้าเนี่ยรัฐบาลรัสเซียเขาบอกว่าการพบกันของทั้งคู่จะต้องใช้เวลาเตรียมการมากกว่านั้น สงสัยอาจจะไม่ใช่เดือนนี้ ทางกองทุนความมั่งคั่งรัสเซียคาดหมายว่าบริษัทอเมริกันจะกลับมาในรัสเซียได้เร็วที่สุดในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ ปูตินก็บอกนะฮะเมื่อวันพุธว่ายูเครนไม่ควรถูกกีดกันจากการเจรจาสันติภาพ แต่ความสำเร็จของการหารือนั้นขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นระหว่างรัฐบาลมอสโกและรัฐบาลวอชิงตัน ว่าจะต้องใช้เวลาเพื่อเตรียมการการประชุมสุดยอดกับทรัมป์ผู้นำสองมหาอำนาจ ซึ่งต้องการให้การประชุมนี้เกิดขึ้นก่อน เราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีเวลาพอในการพบปะดื่มชากาแฟ นั่งและคุยเกี่ยวกับอนาคตกัน ปูตินกล่าวผ่านการแถลงการทางโทรทัศน์ว่าเราต้องการแน่ใจว่าทีมงานของเราเตรียมประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับสหรัฐและรัสเซียรวมถึงการบรรลุหนทางในการยุติสงครามที่เป็นการยอมรับของทั้งสองฝ่าย เซเลนสกี้เขากล่าวด้วยนะฮะว่าสหรัฐอเมริกาให้ความช่วยเหลือด้านอาวุธยูเครนประมาณ 67,000 ล้านดอลลาร์ และความช่วยเหลือด้านงบประมาณอีก 31,500 ล้านดอลลาร์ และการที่อเมริกาเรียกร้องสินแร่หายากมูลค่า 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นไม่ใช่การเจรจาที่จริงจัง และตนจะไม่ขายประเทศให้สหรัฐ ถ้าไปดูในรายละเอียดของการเจรจาในรอบนี้เนี่ยคณะผู้แทนฝ่ายรัสเซียคราวนี้เนี่ยเป็นบุคคลระดับตัวท็อปนะครับนอกเหนือจากเซอร์เกย์ลาฟรอฟแล้วยังประกอบไปด้วยยูรีอูชาคอฟยูรีอูชาคอฟเป็นที่ปรึกษาฝ่ายกิจการต่างประเทศของประธานาธิบดีปูติน นอกจากนั้นในตัวคณะผู้แทนของรัสเซียยังมีอีกคนซึ่งได้รับการกล่าวขานว่ามีเครือข่ายกับนักธุรกิจและนักการเมืองอย่างกว้างขวางในสหรัฐ และนั่นก็คือคิริล ดมิทรีเอฟนะฮะคิริล ดมิทรีเอฟเนี่ย มีบทบาทสำคัญนะฮะในการเป็น สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นปูติน Whisperer Western version of a Russian technocrat คือเป็นเวอร์ชันที่เหมือนกับว่าคร่ำหวอดในการทำงานในกรุงวอชิงตัน แล้วก็ในนครนิวยอร์กแล้วก็สามารถพูดให้ทั้งคนอเมริกันฟังแล้วเข้าใจ แล้วก็คุยกับประธานาธิบดีรัสเซียได้ด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคนนี้ก็เลยถูกมองว่ามีบทบาทสำคัญนะฮะชื่อว่าคิริล ดมิทรีฟ ดมิทรีฟเนี่ยเป็นผู้บริหารนะฮะกองทุนลงทุนโดยตรงของรัสเซีย ซึ่งมีชื่อว่า Russia Direct Investment Fund Russia Direct Investment Fund หรือ RDIF เนี่ยเป็นกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาตินะครับของรัสเซีย แล้วก็การที่เข้าไปปรากฏตัวในรอบนี้ทำให้คนตั้งข้อสังเกตว่ามันจะมีการพูดคุยกันเรื่องการลงทุน เรื่องเงินเงินทองทองเรื่องธุรกิจหรือไม่ เพราะฉะนั้นเวลาทรัมป์ส่งตัวแทนไปคุยเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สตีฟวิตคอฟเนี่ยแล้วเสร็จแล้วมีคิริลเดมิทรีฟไปด้วยคนก็เลยยิ่งตั้งข้อสังเกตว่าสงสัยน่าจะมีการคุยกันเรื่องธุรกิจและการลงทุนในยูเครน โดยที่เป็นการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะฮะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีผลประโยชน์ไปถึงบริษัทในเครือของพรรคพวกเพื่อนทรัมป์หรือตัวทรัมป์หรือไม่ ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ประชาชนอาจจะอนุมานไปว่ามันจะเกิดขึ้นในลักษณะนั้น อย่างไรก็ดีนอกเหนือไปจากนั้นนะครับ บุคคลซึ่งปรากฏตัวอยู่กับทางฝั่งรัสเซียก็ยังมีนอกเหนือไปจากคิริลเดมิทรีฟแล้วก็เซอร์เกย์ลาฟรอฟแล้วก็ยูรีอูชาคอฟก็ยังมีวลาดิเมียร์พรอสคูราคอฟไปนั่งอยู่ด้วย แล้วก็ยังมีดมิทรีบาลาคินนะฮะอ๋องั้นจริงๆที่ผมเห็นภาพที่มีอยู่แค่ 3 สงสัยไม่ใช่มีมากกว่านั้นคูริยาคอฟเนี่ยนะซึ่งเป็นหนึ่งในคนซึ่งเข้าร่วมงานเจรจาเนี่ยอยู่ที่สำนักงานทูตของรัสเซียประจำ ประเทศแคนาดานะฮะแล้วก็เชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องกิจการของมหาสมุทรอาร์กติก ในเมื่อมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับกิจการในมหาสมุทรอาร์กติกเนี่ยซึ่งเป็นมหาสมุทรซึ่งเป็นน้ำแข็งนะฮะซึ่งทรัพยากรในส่วนนั้นเนี่ยทั้งรัสเซียและสหรัฐเนี่ยต้องการแบ่งปันกันเนี่ยแคนาดาก็ต้องการนอร์เวย์ก็ต้องการจีนก็ต้องการเนี่ยแต่ว่าเชื่อได้เลยว่าจะมีการเชื่อมประเด็นเกี่ยวกับการเจรจายูเครนเนี่ยไปสู่การแบ่งปันทรัพยากรธรรมชาติในมหาสมุทรอาร์กติก ระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็รัสเซีย คือจริงๆแล้วการใช้วิธีการเชื่อมประเด็นไปสู่การแสวงหาผลประโยชน์ให้กับสหรัฐ โดยที่สหรัฐคุยกับรัสเซีย แล้วก็เป็นการสานความสัมพันธ์ระดับใหญ่ โดยที่ใช้ยูเครนเป็นเพียงเบี้ยตัวหนึ่งเนี่ย ในสหรัฐเนี่ยนักการเมืองหรือนักธุรกิจชั้นนำหรือสื่อสารมวลชนเนี่ยเขาไม่ได้ตำหนินะฮะเขาไม่ได้ตำหนิในประเด็นนั้น คือหมายความว่าถ้ายูเครนเนี่ยได้รับอานิสงส์ด้วยการที่สงครามมันยุติลง โดยที่รัสเซียพอใจกับบางสิ่งบางอย่างที่ได้ และเสร็จแล้วอเมริกากับรัสเซียจะแบ่งทรัพยากรกันในมหาสมุทรอาร์กติกอย่างไรอะไรเงี้ยปีกทางด้านความมั่นคงในสหรัฐเนี่ยเขาไม่ได้กังวลนะฮะว่านั่นจะเป็นสิ่งที่เป็นปัญหา แต่ว่าคือที่เกรงกลัวกันก็คือว่าเดี๋ยวไปไปมาๆเนี่ยวิธีการเจรจาของทรัมป์เนี่ยมันปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าทางปูตินไปเสียหมด แล้วก็ทำให้ยูเครนเนี่ยยิ่งต้องได้รับการเฉือนส่วนหนึ่งของแผ่นดินออกไปโดยที่เผลอๆอเมริกาก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาที่คุ้มค่า คือถ้าเชื่อมไปถึงประเด็นเรื่องอื่นในยุโรป แล้วอเมริกาได้บางสิ่งบางอย่างมาให้กับฝั่งตะวันตก ก็อาจจะเป็นสิ่งที่น่าเจรจานะฮะแต่ว่าในรอบนี้ข้อมูลในส่วนนั้นมันยังไม่ค่อยมีเลยว่าอเมริกาจะได้อะไรแม้กระทั่งการเข้าไปขุดเจาะทำสัมปทานเหมืองประทานบัตรได้ใบอนุญาตในการขุดเจาะ minerals ทำเหมืองในยูเครนเนี่ยจริงเมื่อก่อนอเมริกาก็อยากได้ถ้าอยากได้ก็ได้อยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นปัญหาไงที่เขากลัวกันก็คือว่าเจรจากันไปเจรจากันมาเนี่ยทรัมป์ก็ไม่ได้อะไรกลับมา แล้วก็ไปเสียท่าพลาดท่าให้กับปูติน นั่นคือคำเตือนที่มีกันในสหรัฐว่าตอนนี้ทรัมป์กำลังทำอะไรอยู่ ทุกคนเข้าใจดีว่าวิธีการทรัมป์ก็คือเอารัสเซียมาคุยด้วยก่อน แล้วก็อเมริกาแสดงท่าทีว่าตีห่างจากยูเครนแล้ว รัสเซียจะได้มีความไว้วางใจว่าเป็นพวกเดียวกัน ไอ้มุมนี้เข้าใจนะฮะ ซึ่งทรัมป์ก็อาจจะถนัดในการสร้างพรรคพวกใหม่ซึ่งเคยเป็นศัตรู แต่ว่าอย่างไรก็ดีมันต้องมีบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งได้เป็นกอบเป็นกำกลับคืนมา ถ้าไม่ใช่วันนี้ก็ในอนาคต เอาละอย่างไรก็ดีนะครับในเรื่องของรัสเซียและยูเครนนะครับพาดหัวในประเด็นที่สำคัญที่สุดในโลกเนี่ยต้องดูจาก Financial Times เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่อง Trump calling Zelensky a dictator Wall Street Journal น่าจะเป็นเรื่องไหนก็น่าจะเป็นเรื่อง Trump attacking Zelensky signals new world order taking shape หรือเปล่าหรือเปล่า หรือเป็นแท็กติกในการเจรจา หรือทรัมป์ยอมปูตินไปแล้ว หรือทรัมป์เป็นคนของรัสเซีย เป็นคนของรัสเซียหรือเปล่า ทรัมป์อยู่ในระบบอุปถัมภ์ซึ่งอยู่ภายใต้ปูตินอีกทีหนึ่งหรือไม่ Trump calling Zelensky a dictator, a rift between two leaders deepen มันไม่ใช่แค่ rift แล้วฮะ มันเป็นการไม่เห็นหัว แต่ว่าการที่ประธานาธิบดีสหรัฐไม่เห็นหัว ประธานาธิบดียูเครนก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ประเด็นก็คือว่าการที่ประธานาธิบดีสหรัฐชอบใจแล้วก็ยอมสมยอมประธานาธิบดีรัสเซียตลอดเวลาในแบบที่ไม่รู้จะทำความเข้าใจอย่างไรเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกประเด็นเกี่ยวกับแท็กติกในการเจรจาที่ผู้นำสหรัฐไม่ให้ราคาเซเลนสกี้ไม่ใช่เรื่องซึ่งใหญ่โตมโหฬารเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเขาก็มีทัศนคติแบบนั้นอยู่แล้วกับหลายประเทศนะฮะเขาแค่พยายามนอบน้อมด้วยแต่การที่ยอมปูตินหลายเรื่องแล้วเสร็จแล้วยังไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมว่าอเมริกาจะได้อะไรเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่ายูเครนต้องได้อะไรนะคืออเมริกาจะได้อะไรเนี่ยคือถ้ามองจากมุมของพลเมืองชาวสหรัฐอะสรุปคืออเมริกาจะได้อะไร ไม่ใช่ยูเครนจะได้อะไรยูเครนควรจะได้บางสิ่งบางอย่างด้วยในการเจรจาแต่ว่าในกรณีที่แย่ที่สุดคือไปมาทรัมป์ช่วยรัสเซียโดยที่แม้กระทั่งบริษัทเอกชนของสหรัฐอะไรก็ไม่ได้ผลประโยชน์ด้วย และยูเครนก็ไม่ได้ด้วย เหมือนกับว่าทรัมป์เอื้อปูตินเต็มๆไปเลยอะโดยที่แค่ใจสั่งมาอะไรเงี้ย ไอ้อันนั้นคือกรณีร้ายแรงที่สุด ซึ่งคงไม่เป็นอย่างนั้นมั้งแต่ว่ามันก็ไม่แน่นะฮะบางทีคนเราเนี่ยนะใจสั่งไปเนี่ยนะฮะมันก็เป็นเช่นนั้นได้ อาจจะเป็นไปได้ว่าทรัมป์รักปูตินจริง ๆ ก็ได้นะฮะ New York Times นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ Rewriting History เป็นการเขียนประวัติศาสตร์โดยทรัมป์โทษยูเครนเลยสำหรับสงครามในรอบนี้ แต่นี่โทษรัสเซีย New York Times บอกว่านี่เป็นการเขียนประวัติศาสตร์เป็นการเขียนประวัติศาสตร์ Reuters นะครับ Trump tells dictator Zelensky to move fast or lose Ukraine แต่ว่าถ้าจะเข้าใจตรงนี้คืออะไรล่ะ ทรัมป์กำลังจะบอกว่าให้เซเลนสกี้เนี่ยหัดยอม ไม่งั้นสงครามนี้มันยิ่งไม่ยุติให้หัดยอม แล้วจะยอมได้ไหมล่ะในเมื่อเยอรมันฝรั่งเศสก็ยังให้ท้ายเซเลนสกี้อยู่เช่นเคย France 24 Why Europe's leadership is skeptical ไม่ต้องกังวลแล้วครับ ทุกคน skeptical กับปูตินอยู่แล้ว ไม่มีใครเขาไว้ใจปูตินคำถามก็คือว่าถ้าสหรัฐอเมริกาไว้ใจปูติน แล้วอเมริกาจะได้อะไร ยุโรปคงไม่ได้อะไรมั้งก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไร ยุโรปต้องดูแลตนเอง ให้พลเมืองสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย จากภัยคุกคาม ซึ่งมันเป็นความมั่นคงภายใน ซึ่งเป็นปัญหาซึ่งเกิดขึ้นจากนโยบาย รับคนเข้ามาอยู่ใหม่ไปเรื่อยๆ ปีละเป็นหมื่นเป็นแสนโดยที่ไม่กรองบุคลากร ไม่กรองพลเมืองใหม่ ไอ้วาทกรรมนี้มันไม่ใช่วาทกรรมเหยียด immigrant เลยนะฮะ issue ก็คือว่าถ้าคุณรับคนซึ่งมีประวัติทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศอื่นไปแล้วอ่ะคุณต้องลงรายละเอียดไงว่าเขาทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายทางการเมืองในประเทศนั้นๆ เท่านั้น แล้วก็ไปลี้ภัย ยกตัวอย่างสมมุติว่าฝรั่งเศสเขาจะรับคนซึ่งต้องการแก้ไข 112 ที่เคลื่อนไหวประเด็น lèse-majesté ในไทย ไปเป็นพลเมืองใหม่ในฝรั่งเศสอ่ะก็อย่างน้อยคือเขากรองดูแล้วว่าไม่ได้เป็นผู้ก่อการร้าย เป็นคดีทางการเมือง เป็น political prisoners of conscience ทำไมเยอรมันไม่มีประสิทธิภาพในการกรองพลเมืองใหม่ ซึ่งต้องการเข้ามาย้ายถิ่นฐานมาอยู่เลยหรือ ว่ามีเหตุผลในการที่ต้องหลบภัยอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาตามหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศ ในเมื่อคุณไม่มีนโยบายซึ่งคัดกรองอย่างรัดกุมเนี่ยประชาชนเขาก็จะเรียกร้องให้เปลี่ยนพรรคการเมืองซึ่งจัดตั้งรัฐบาล BSW ฝ่ายซ้ายและ AFD ฝ่ายขวาในเยอรมันเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่สนใจว่าจะคบไม่คบรัสเซียจะต้องคว่ำบาตรไม่คว่ำบาตรรัสเซีย พลังงานจะ import จาก US หรือรัสเซียไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องสำคัญ สิ่งที่สำคัญคือความมั่นคงทางด้านพลังงาน สิ่งที่สำคัญคือการที่เศรษฐกิจเจริญเติบโต สิ่งที่สำคัญคือพลเมืองอยู่ได้อย่างปลอดภัย เลือกตั้งรอบนี้นะฮะสื่อกระแสหลักในเยอรมันต้องเตรียมตัวรับมือกับตัวเอง ว่าจะปรับทัศนคติอย่างไร เมื่อฝ่ายขวา AFD และฝ่ายซ้ายใหม่ BSW Sahra Wagenknecht ชนะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยถ้าเขาร่วมมือกันเนี่ยเขาตั้งรัฐบาลได้ แต่เขาคงไม่ร่วมมือกัน เพราะว่าเขาเป็นทั้งซ้ายทั้งขวา เดี๋ยวรอดูนะ